ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนัตโตะในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัว ดาร์ค โคอี้นะครับที่มาใหม่เนาะ เดี๋ยวอัพกันก่อนเลยนะครับผม เนื่องจากว่าผมยังอัพไม่เต็ม โอเคนะครับ บัฟก็คือ สร้างสั่งสาม อาคารนะครับ แล้วไปจุดสตาร์ทนะครับ 33% เนาะ ที่แสงสว่างเหนือธรรมชาติมา ผมก็จะเล่นเป็นเซตนี้นะครับผม เรามาลองห้อง 10M นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ห้องเพชรไม่น่าจะมีคนนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะดึกนะ เอาเน็ตช้านะครับผม ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ แผนที่นะครับก็จะเป็นแผนที่ของเล่นนะครับ เพราะว่าผมโหลดไว้แผนที่เดียวนะครับ เพราะว่าความจุของโทรศัพท์ของผมมันจะเต็มเนาะ บั๊กหรือเปล่าตรงนี้บั๊กหรือเปล่าครับ แสดงว่าบั๊กนะ เดี๋ยวเราต้อง หา คนเดียวก่อนนะครับผม คือตอนนี้นะครับเน็ต มีปัญหาเน็ตเล็กน้อยนะ ตอนนี้มันบั๊กอยู่ครับ เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่นะครับ เราออกเข้าใหม่ก่อนเนาะ ก็ ถ้าเสียงไปก่อนคลิปนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปแก้ตรงไหนแล้วเนาะ ไอ้ที่ว่า เสียงมันไปก่อนคลิปวิดีโอนะครับ นอกจากจะปิด เสียงเอฟเฟกต์นะ ซึ่งเดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับว่าออกไปแล้วมันจะ เสียงมันจะไปก่อนคลิป มันจะเสียงไปก่อนคลิป คลิปหน้าผมจะเป็น ปิดเอฟเฟกต์นะครับผม มันจะได้สมดุลเนาะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ดึกๆก็มีคนเล่นนะ ตอนนี้ ประมาณจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
รบกวนกดไลค์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวนะครับ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
โอเค ออกเกาะยังได้เนาะ แต่แปนไม่มานะครับผม
3
แต่ลองทอย3นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูดเขาเลยนะครับผม อยากสร้างสร้างไปเลย
ตาฉันแล้ว
ออก5ทอย3ออก5
เสี่ยงดวง
แบบนี้ก็แย่สิ
2 10 สร้างแลนด์มาร์ค
อันตราย อันตราย ลายข้างบนนี่อันตรายแล้วนะครับ บินอีกต่างหาก ถ้าผมไป สร้างแลนด์มาร์กไม่ได้ก็แพ้นะ
4 ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double 12เลือกพื้นที่สร้างค่ะ
ครับ โชคดีครับ เราดูว่าเขาจะกดพลาดไหม เขาอัตโนมัตินะ ถือว่าโชคดีไปครับ
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 5สร้างแลนด์มาร์ค 8
โดนดูดแน่ๆ โดนดูดแน่ๆ ได้บิน
ตาฉันแล้ว double 12เลือกผู้เล่นที่จะให้ marble ตาฉันแล้ว 8
จะทอย4ครับผม แต่ออก8ซะงั้น
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว 5ตาฉันแล้ว 10สร้างแลนด์มาร์ค 5ตาฉันแล้ว
สกิลนี่ไม่ค่อยออกเลย
double 10ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ 11 เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 5เสี่ยงดวง
หมวกก็เงียบๆเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค 3
เนี่ยเขาบินรัวๆเลยเนี่ย
5ตาฉันแล้ว 5ไม่นะ 7
โอเคเดี๋ยวเราลองจัดโอลิมปิกกันนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ออกครับดูดไปสิครับจังหวะนี้ คูณ80ครับผมแต่นางฟ้าเขาไม่มีแล้ว แต่ก็ยังจบได้นะ ถ้าแม่นนะ
8
เกือบไปเกือบครับผม
ตาฉันแล้ว 10เสี่ยงดวง
หรือถอนไป
8ตาฉันแล้ว 5สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 7ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ 9ตาฉันแล้ว
โอเคหมวกมา
ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ก็จะแพ้แล้วนะเนี่ย ออก7นี่นั่นไง
7
แพ้นะครับผม แพ้ก็ได้
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว ยินดีต้อนรับค่ะ
อีกสักตาละกันนะครับ
มาเลยมาเลย
ก็ถือว่าโหดนะตัวใหม่ ถ้า skill ป้องกันซื้อต่อ 40% มันออกดีๆเนี่ย ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับ ตอนนี้ 40 ผมมันยังไม่ออกสักตาเลยนะ ผมเล่นมาเนี่ย ยังไม่ออกเลย ถ้าออกแบบดีๆก็โหดเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้นะครับผม ก็ผมลงทุนไปประมาณเกือบ 3,000 เพชรนะ เกือบ 3,000 นะครับ ก็ได้มาครอบครองแล้ว เสียลูกเต๋าไปประมาณ 10 กว่าลูกนะครับ ไปขายลูกเต๋าทิ้งนะครับ ไม่มีเงินมาอัพนะครับผม ถือว่าลงทุนนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าไม่มีผู้เล่นก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้ตอนดึกนะ ผู้เล่นอาจจะไม่ค่อยมี เราดูจะกดไหม ยังไง ยังไง ไม่กด โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาค้างอีก เยี่ยมไปเลย ก็วันนี้มารีวิวสั้นๆนะครับ เน็ตไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะมาบอกนะครับ ก็คืออย่าลืมซับแนวกูด้วย